ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวิโรจน์เข็มเหล็ก ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นำข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะแด่พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช เพื่อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี โดยนายรณภพเหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นายอังกูลลีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาภายในบริเวณวัดเจ็ดเสมียน ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งมีนางยุพินเสวตศักดาศิริ พัฒนาการจังหวัดราชบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พลตำรวจตรีพัฒนะนุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนิตไทยวัชรามาศ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจตรีพฤกษิพงษ์นุชนาถ ผู้บังคับการตำรวจน้ำ พร้อมข้าราชการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และข้าราชการตำรวจน้ำ เดินทางลงพื้นที่ที่ทำการตำบลทางช้าง อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบถุงยังชีพให้กับผู้นำชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ห้างเซ็นทรัลยกขบวนความพิเศษจัดเต็มฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีให้ลูกค้าคนสำคัญ ได้สัมผัสประสบการณ์ความสุขตลอดเดือนตุลาคม ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลชวนสัมผัสมหกรรมความสุขครั้งยิ่งใหญ่ในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี พร้อมยกขบวนกิจกรรมและความพิเศษแบบจัดเต็มกับแคมเปญ Central National Celebration เพื่อส่งมอบประสบการณ์สุดประทับใจแก่ลูกค้าตลอดเดือนตุลาคม ณ ห้างเซ็นทรัลทุกสาขา พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิตรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีพานพวรธนัชชากุลผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พันตำรวจเอกชัยกฤษโพอะรองผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษและเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษร่วมแถลงข่าวจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืนสามคนพร้อมของกลางยาเสพติดไอซ์และเฮโรอีนจำนวนมากหากนำไปจำหน่ายจะมีมูลค่าสูงถึงห้าสิบห้าล้านบาทอาวุธปืนและเครื่องกระสุนและรถยนต์ดัดแปลงป้ายทะเบียนเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ณ ลานอเนกประสงค์กองบัญชาการตำรวจนครบาล
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก